ท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาวชนกจันทาทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขต 2 จากพรรคเพื่อไทยค่ะ วันนี้ดิฉันมีปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่หารือด้วยกัน2เรื่องค่ะ เรื่องแรก รถบรรทุกทราย บรรทุกน้ำหนักเกิน ไม่เกรงกลัวกฎหมาย ไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะ ตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ดิฉันได้รับการร้องทุกข์จากพี่น้องประชาชนจังหวัดหนองคายเขต 2 ว่ามีรถบรรทุกทรายแบกรับน้ำหนักเกิน จนส่งผลให้ผิวการจราจรเสียหายอย่างหนัก ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนการเดินทางยากลำบากมากค่ะ เป็นถนนเส้นทางหมายเลข 212 บริเวณอำเภอรัตนวาปี จนถึงอำเภอโพนพิสัยค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เองดิฉันได้นำเข้าหารือในสภาผู้แทนราษฎรครั้งหนึ่งแล้ว ในวันที่ 17 มิถุนายน จากวันนั้นจนถึงวันนี้เกือบ 3 เดือนแล้วค่ะ แต่รถบรรทุกทรายยังคงแบกรับน้ำหนักเกินอยู่ไม่เคยเกรงกลัวกฎหมาย ไม่เคยคำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนค่ะ ดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยัง1ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ให้เข้าไปตรวจสอบใบอนุญาตการเปิดท่าทราย และตรวจสอบว่ามาตรการของท่าทรายนั้นปฏิบัติตามกฎหมายหรือไม่ค่ะ2นะคะ ถึงกรมทางหลวงให้ช่วยเข้าไปปรับปรุงผิวการจราจร เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาระยะสั้นและจัดทำตาชั่งแบบถาวรเพื่อเป็นการแก้ไขแบบยั่งยืนค่ะ ปัญหาเรื่องที่2ค่ะ วัชพืชปกคลุมหนาแหล่งน้ำธรรมชาติของตำบลโพนแพงอำเภอรัตนวาปีค่ะ ดิฉันได้รับการร้องทุกข์จากท่านสจ.คมจันทาทองว่าแหล่งน้ำธรรมชาติของตำบลโพนแพง ซึ่งมีพื้นที่มากกว่า 1,000 ไร่ ประชาชนได้ประโยชน์หลายพันครอบครัว เกิดวัชพืชปกคลุมหนาค่ะกีดขวางทางเดินน้ำ ทำให้แหล่งน้ำนั้นไม่สามารถกักเก็บน้ำได้ไว้ได้ ดิฉันจึงนำเรียนผ่านท่านประธานสภาไปยังกรมชลประทาน ให้เข้าไปช่วยแก้ไขและบรรเทาทุกข์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ